คลิปนี้นะครับจะเป็นดวงสำหรับทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีในช่วงของเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การที่ดวงดาวหลายๆดวงได้โยกย้ายเปลี่ยนราศีในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้จะส่งผลและมีอิทธิพลอย่างไรบ้างสำหรับทั้ง สิบสอง ลัคนาราศี การที่เราจะดูดวงให้เกิดความแม่นยำทุกๆคนจะต้องทราบในเรื่องของลัคนาราศี การผูกลัคนาราศีจะต้องมีวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดอย่างละเอียดเพื่อเราจะทราบว่าเกิดในลัคนาราศีอะไร ถ้าเราทราบในเรื่องของลัคนาราศีแล้วการที่เราดูดวงในแพลตฟอร์มแบบนี้จะทำให้เกิดความแม่นยำมากๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการดูดวงจะไม่ใช่ดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ทุกคนที่เช็คดวงดูดวงจะต้องทราบเวลาเกิดอย่างละเอียด ซึ่งเป็นดวงโดยรวมทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีเลยนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นดวงสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ดาวประจำตัวของคุณอยู่ในเรือนสหัชชะนั่นก็คือดาวพระพุธ ดาวพระพุธอยู่ในตำแหน่งของราศีพิจิกเรียกว่าตำแหน่งสหัชชะเพื่อนฝูงคู่ค้าคู่สัญญา การที่ตัวของคุณไปอยู่ในตำแหน่งนี้ โอกาสที่คุณจะได้รับโอกาสจากคนรอบข้างมีมาก และวันที่ สี่ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินของคุณย้ายเข้าสู่ราศีตุล แข็งแรงเป็นเกษตราธิบดีโอกาสที่คุณจะได้เงินมีมาก โอกาสนี้เป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะร่ำรวยเพิ่มมากขึ้น เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนเต็มๆ โอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จคว้าเงินก้อน มีโอกาสที่จะถูกหวยรวยเบอร์ มีโอกาสมากๆ แต่อาจารย์ไม่ได้แนะนำว่าทุกคนต้องไปเล่นหวยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเป็นแค่จุดที่ดาวการเงินเดินในตำแหน่งที่ดี โอกาสที่จะรับเงินจากหลายๆช่องทางมีโอกาสสูงมากๆนะครับ ดาวอีกดวงจะโยกย้ายเปลี่ยนราศีนั่นก็คือดาวพระเกตย้ายเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ เก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบหกนาที ราศีเมษ ดาวพระเกตอยู่เล็งดาวศุกร์ดาวการเงินของคุณ คุณจะได้เงินฟุกๆเงินก้อน และเงินก้อนใหญ่ๆที่คุณจะประสบความสำเร็จสูงมากๆเลยในช่วงของเวลานี้ ถือว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีกันเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากๆ เป็นอีกหนึ่งราศีที่มีโอกาสประสบความสำเร็จมากๆเช่นกันนะครับ ดาวอีกดวงจะโยกย้ายเปลี่ยนราศีนั่นก็คือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์จะย้ายในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเวลาตีสามสามสิบเอ็ดนาทีย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ในตำแหน่งของราศีพิจิกเรียกว่าตำแหน่งสหัชชะเพื่อนฝูงคู่ค้าคู่สัญญาและสังคมของคุณเอง ไปทับจุดเกิดของคุณก็คือดาวพระพุธอยู่ตำแหน่งนั้นด้วย ก็จะทำให้คุณมีความเฉลียวฉลาดขยันขันแข็งมีความกระตือรือร้น มีความเก่งไหวพริบดีมันสมองดีสติปัญญาดี โอกาสที่คุณจะคว้าเงิน และโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จมีสูงมากๆ ดาวพระศุกร์จะย้ายอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าสู่ราศีพิจิกในเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบสามนาที ทั้งการเงินโชคลาภความสำเร็จทับตัวเป็นไงช่วงนี้ก็เป็นช่วงดีนะครับ หลังจากที่ ยี่สิบแปด เป็นต้นไปคุณก็จะมีโอกาสคว้าเงินได้อีก และคุณมีโอกาสเก็บเงินอยู่ สามารถซื้อทรัพย์สินได้ด้วย มีโอกาสสร้างทรัพย์สินได้ด้วย ถือว่าเป็นราศีที่มีโอกาสประสบความสำเร็จตลอดทั้งหนึ่งเดือนเลย และเดือนหน้าก็มีโอกาสอีกเช่นกัน นี่คือดวงสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกันในช่วงของเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ใครที่อยากเช็คดวงหรืออยากดูดวงที่เป็นดวงส่วนตัวของเราเองจะทราบดวงในจุดเกิด คุณสามารถทักหาอาจารย์ในช่องนี้ได้ครับ